สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดริปกาแฟสดทานกันนะคะ อันนี้นะคะ กาแฟที่เราคั่วไปแล้วนะคะ กาแฟคั่วแล้ว ใช้แค่1ช้อน ชอบทานเข้ม ชอบทำเข้ม1ช้อนพูนๆอย่างนี้เลยค่ะ ช้อนนะคะ พูนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ช้อนเดียว ช้อนเดียว ช้อนเดียวก็พอนะคะ วันนี้เราใช้น้ำฝางในการดริปนะคะ น้ำฝางนะคะ ใช้น้ำสมุนไพรมาดริปกาแฟใช้น้ำฝางล้างไขมันในเส้นเลือดเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งนะคะ แล้วก็มีต้นไชโยนะคะดูแลเรื่องนิ่วในไตนะคะอุ้ยนะคะ